ยินดีต้อนรับสู่ต้องพูดว่าไงนะ
ต้อนรับกลับมาอีกครั้ง
ต้อนรับกลับมาอีกครั้งกับ J-Vlog กลับมากันแบบงงๆเราอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวต้องบอกว่าอยู่ที่ไหนไม่ใช่ผม
เราอยู่กันที่จันทบุรี ตอนนี้ก็ 1:30 พอดีว่าลง YouTube ไม่เป็น ลง YouTube ไม่เป็น คลิปแรกที่ตากล้องก็มาคุยกันว่าลงยังไงนะ โทรไปถามก็ถามว่าแบบถ้าพี่ยังลงไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยเข้ามาหาพี่ที่บริษัทเลยครับ ก็เลยถามน้องว่าเอาน้องว่างอยู่หรอ ว่างครับ ก็เรียบร้อย ก็เลยบอกว่าอ่ะไปงั้นไปจันทบุรีกัน อยากจะให้คนได้เห็นตอนช่วงทุเรียนที่แบบดีที่สุดในประเทศไทยเนี่ยที่จันทบุรีเนี่ย คนเขาแบบซื้อขายกันยังไง เขาทำยังไง ส่งออกกันยังไง ตลาดทุเรียน ตลาดผลไม้ที่แบบปีปีหนึ่งเขาส่งออกกันเป็นแบบหลายหมื่นล้าน ชวนน้องอ่ะมาดูประมาณนั้น
ชวนเรียกว่าชวนหรือมัดมือมา
มัดมือแล้วก็ลากมาเลย <laughs> ตลาดผลไม้อ่ะมันจะทำงานตอนกลางคืน จะไม่ได้แบบทำงานตอนกลางวัน เขาก็จะเข้าไปตัดสวนตอนช่วงเช้า ตัดเสร็จก็จะเอาของอ่ะมาเข้าที่โรง โรงก็คือเป็นสถานที่รับวัตถุดิบ ถ้าทุเรียนก็จะเรียกเป็นโรง โรงทุเรียน พอรับวัตถุดิบมาเขาก็จะมานั่งทำการปัดเป่า มาชุบน้ำยาก่อนแล้วก็แพ็คแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศ คลิปนี้ก็เลยจะพาตากล้องมาโชว์ เราก็จะอยู่กันแบบเรียวๆนะ คัดไหม อันนี้ก็เขากำลังชุบน้ำยาอยู่ เราก็มาเรียงหลังจากที่ตัดแล้ว ตรงนี้เป็นเบอร์ AB อันนี้จะเป็นทุเรียนส่งออกก็ลักษณะประมาณนี้ ชุบน้ำยาเสร็จก็เป่าให้แห้ง เดี๋ยวเราก็จะมาแพ็คกัน ใครอยากจะทำลูกสดนะ ไม่แบบทุเรียนมังคุดเงาะเชิญที่นี่ได้ แต่ถ้าใครอยากทำของแช่แข็ง ไม่ว่าจะเป็นผักหรือผลไม้ไปทำที่โรงงานอีกที่หนึ่งเดี๋ยวไปดูกัน
คลิปนี้มีสปอนเหรอครับ
นี่ Mr.Fruity ไง เหมือนเดิมสนใจอยากทำทุเรียนลูกสดส่งออกก็เรียนเชิญที่นี่ได้เลย เดี๋ยวจะมีภาษาจีนขึ้นให้ด้วยเผื่อคนจีน
ใครขึ้น ใครขึ้น
เราขึ้นให้โอเค
ไม่ขึ้น
เดี๋ยวพาไปดูนี่ดีกว่า พาไปดูตลาดซื้อขายทุเรียนตอนกลางคืนกันว่าเป็นยังไง อันนี้มันเป็นเบอร์ดีรู้ว่าลักษณะแบบกลม พวกเบอร์แบบไซส์ห้องเย็น ไซส์ห้องเย็นก็คือเข้าไปทำห้องเย็นไปทำของแช่แข็ง ตัวนี้เป็นบัวโบย่อมาจากจัมโบจะเป็นแบบลูกใหญ่ๆ ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปทอดกัน ไม่ใช่หมอน ไม่ใช่หมอน ขั้วหลุดแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าขั้วทุเรียน
ดึงหลุดด้วยเมื่อกี้นะ
ใช่ เดี๋ยวต้องไปซื้อของเขาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาว่าก็ที่พามาดูตลาดใช่ป่ะ ส่วนใหญ่ทุเรียนอ่ะก็คือปลูกกันทั่วประเทศละ ภาคเหนือก็มีปลูก ก่อนที่ทุกคนมาปลูกทุเรียนอ่ะจะมีแค่2ภาคที่เน้นที่จะปลูกกันเยอะๆ ก็จะเป็นภาคตะวันออกคือจันทบุรีระยอง คือภาคใต้ก็คือมีหมดเลย ส่วนใหญ่ช่วงตะวันออกอ่ะจะออกประมาณช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภา แล้วภาคใต้ก็จะแบบกรกฎาเป็นต้นไปแต่แล้วแต่ปีนะ เหมือนปีเนี้ยกว่าทุเรียนจะออกอ่ะก็ออกช้า ภาษาทุเรียนเขาจะเรียกว่าทุเรียนออกล่า ล่าก็คือช้า โซนจันทร์น่ะก็จะเห็นแล้วว่าลงแต่ละลงก็จะติดเต็มไปหมดที่ชุมพร ลงแต่ละลงก็จะไกลกัน ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพามาอีกหน้าใต้พรุ่งนี้เช้าคิดว่าจะไปดูสวน ง่วงแล้วอ่ะ ง่วงไหมตากล้อง
นี่ดูสภาพผมดิ
โอเคแล้วงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้
ไปดูสวน
ไปดูสวนกัน
ไหวไหมเนี่ย
ตี 2แล้ว หลังจากเมื่อคืนที่เขาเอาทุเรียนมาชุบน้ำยา ตอนนี้ก็ถึงเวลาเอาทุเรียนแพ็คลงกล่องเขาก็จะหยิบมาชั่งแล้วก็ใส่กล่องแพ็คเสร็จก็จะเป็นลังรับทำ OEM ด้วย ก็จะเป็นแบบว่าแบบอยากใช้แบรนด์ลูกค้า ทางเราก็ยินดีหาทุเรียนหาทุกอย่างให้ แล้วก็มาใส่เป็นกล่องแบรนด์ลูกค้าเฮ้ยเราก็ทำลูกสดด้วยนะ ไม่ใช่ทำแค่แช่แข็งอย่างเดียว อันนี้คือตู้ที่เราจะไปเมืองจีน เราจะโชว์ด้วยว่าเอาทุเรียนเข้าไปในนั้นเป็นยังไง มาดูทุเรียนมา จะบอกว่าตอนนี้ทุเรียนเนี่ยหายากมากเลย เพราะว่าด้วยความที่ประเทศไทยอ่ะมีอากาศร้อนขึ้นใช่ไหมกลายเป็นว่าทุเรียนอ่ะปีที่แล้วน้อยแล้วนะ ปีนี้น้อยกว่าเดิมครึ่งหนึ่งด้วยสภาพภูมิอากาศทั้งโลกอะเนาะมันเปลี่ยนไปอ่ะทุเรียนก็ผลผลิตน้อยลง ก็จะแย่งกันทำมากขึ้น ถ้าสมมติว่าแบบใส่กล่องแล้วใช่ไหมมันจะมีความร้อนมันยังแบบหายใจอยู่อ่ะพอมือลงไปจับในกล่องอ่ะมันจะมีความอุ่นๆมันจะคลายความร้อนอุณหภูมิมันก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็ต้องเปิดแบบกล่องให้แบบให้ระบายความร้อน ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยร้อนขนาดนั้นยังอุ่นๆนิดนึงต้องรอบ่มให้ถึงที่แล้วเราก็จะค่อยขึ้นตู้ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนทุเรียนที่เหมากันไว้ นี่ก็มีทีมตัดเขาก็มาตัดทุเรียน เดี๋ยวจะเห็นโชว์ว่าเขาตัดยังไง นี่เขาก็ดามไว้
มันต้องดามต้นทุเรียนไว้ครับ
กันลมที่เขาบอก นี่ดูนะ
ได้ภาพแล้วเมื่อกี้
เห็นเปล่าว่ามันไม่ง่ายกว่าจะได้ทุเรียนมาลูกหนึ่งก็แล้ว
เดี๋ยวพี่จินนี่จะโชว์ไปรับทุเรียนนะครับ
น่าจะไม่รอด
เฮ้ย
<laughs> ลองไหมไอ้เดี๋ยวพี่ถ่ายให้
ถ่ายลองรับทุเรียนนะ
นี่เห็นไหมเขาก็มีทั้งทีมงานต้องขึ้นทั้งหมดเลยนะว่าจะมาตัดทีนะทุกต้น
ตอนแรกภาพในหัวผมอะคิดว่าตัดทุเรียนแค่คนแค่2 คน
บ้าไม่ได้ต้องเป็นทีมดูดิอ่ะพอตัดแล้วนะดูนะเขาก็ต้องเล็งแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเอาพวงนี้นะเอาลูกไหน
มีคนบอกว่าทำไมทุเรียนถึงแพงอะไรเงี้ยนี่ก็ดูผลงานในเวลาเขาจะได้แต่ละลูก
ใช่แล้วไม่พอว่ากว่าที่เราจะปลูกเขาอะตั้งแต่แบบรดน้ำออกดอกกว่าจะเป็นลูกขนาดเนี้ยยากมากแล้วถ้าพายุมาลมมาเราก็ต้องมีแบบของมาดามมาโยงไว้ให้รู้ว่าอันนี้คือรุ่นไหนทุเรียนไม่ได้มีแค่ออกมารอบเดียวแล้วหมดรุ่น1รุ่น2รุ่น3ถ้าจะเป็น1ไปตัด2มันก็ความแก่ที่เขาเรียกว่าทุเรียนอ่อนมันก็กินแล้วมันก็จะไม่อร่อยดึงแล้วนะพร้อมแล้วนะพี่1 2 3เฮ้ย
รู้สึกไงเราได้กระช่างทุเรียนเองแล้ว
รู้สึกดี
ตอนแรกเขาแบบกล้าๆกลัวๆมากเลยนะกลัวทุเรียนไปโดนหัวชาวบ้าน
แต่กล้องน่าจะทำได้ขับซาเล้ง
เอางี้เดี๋ยวผมขับก็ได้แต่พี่เป็นคน สอนนะ
<laughs> เนี่ยเขาก็จะกระจายกันไปใช่ไหมเราเอาทุเรียนตัดได้แล้วเต็มตะกร้าแล้วก็เอารถซาเล้งขับในสวนวิ่งไปกองรวมกันอยู่ที่ตรงนู้นการทำงานอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะเอาทุเรียนที่เราเหมากลับเข้าไปที่โรงเราก็มาคัดเลือกอีกก็จะเห็นอีกคืนนี้มันก็จะวนทำงานอย่างเงี้ยแพ็คแล้วก็ขึ้นตู้
แต่จะได้จะให้ผมขี่
ใช่ไงได้สอนนี่ทุเรียน ก็บอกว่ามาป่วนเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าตรงเนี้ยพอเราตัดเสร็จแล้วเราก็จะมารวบรวม ก็หลังจากที่แบบเขาตัดทุเรียนมาใช่ไหมก็ขึ้นซาเล้งมาเป็นเข่งพอมาถึงจุดรวบรวมเราก็จะหยิบทุเรียนมาลองตรงนี้กองกองแล้วก็มาขึ้นรถนี่เขาก็จะเรียงขึ้นรถกันพี่ไข่ออกมาตัดนานไหมพี่มาตั้งแต่กี่โมงนะพี่ประมาณ8โมงมา8โมงบางทีแบบปริมาณทุเรียนเยอะๆอะตี 2ตี 3ก็ยังตัดอยู่เลยนะก็คือเขาตัดใช่ไหมเสร็จมานี่แล้วกว่าจะขึ้นรถมันไม่ได้ง่ายๆนะก็ตัดถึงเช้าอ่ะก็กว่าจะของไปถึงแผงอีกกลมๆสวยๆก็เป็นเกรดส่งออกคนสวนเขาก็ต้องดูแลดีมากเลยนะแบบประคับประคองให้แบบลูกเป็นกลมๆได้อะ
ทุเรียนที่อร่อยนี่ต้องนึกถึงที่ไหนครับ
ต้องคิดถึง Mr. Fruity
หน้าตาเราดูตาเป็นประกายมากเลยตอนถ่ายงานตาไม่เป็นประกายขนาดนี้เท่ากับตอนขายของเลยนะ
อ้าวก็ต้องช่วยกันขายสปอนเซอร์หลักเขาก็ดูแลดีเจ้าของสวน ก็จะตีแบบก็จะเกลียนหมดเนี่ยเขาดูแลดีมาก
นี่เป็นสวนทุเรียนที่สะอาดมากเลยนะจริง
บรรยากาศเป็นไงร่มรื่นนะ
เฮ้ยร่มสบาย
ไปเดี๋ยวเราไปต่อ ได้มาลุยสวนของจริง
ได้มาลุยสวนเองงี้ไหม
เข้าได้มาลุย
แบบมาเด็ดทุเรียนเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ถึงขนาดเด็ดทุเรียนขนาดนั้นเมื่อกี้เรามาเด็ดกันตรงนี้อยู่
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นพี่แบบหน้าแบบจริงจังมากเลย
อีกนิดนึงนี่เอาทุเรียนขนขึ้นรถแล้วนะเอาไปขาย
เฮ้ยทำเลย
สร้างคอนเทนต์ไปเดี๋ยวเรากลับไปที่โรงกัน ทุเรียนมาแล้วก็คือทุเรียนที่อยู่ที่สวนอ่ะที่เลี้ยงขึ้นรถอ่ะตอนนี้ก็เขาก็เลี้ยงขึ้นเสร็จมาถึงนี่ก็ต้องโยนลงแล้วก็มาเรียงเตรียมตัวคัดแล้วก็ทำน้ำยาแพ็คลงกล่องแล้วก็ขึ้นตู้ก็มีตู้อีก2ลำที่เราจะต้องเตรียมไปเมืองจีน ตอนนี้เรากำลังจะพาทุเรียนไปที่จีนแล้วก็แพ็คเรียบร้อยพร้อมส่ง
พร้อมรับประทาน
พร้อมรับประทาน ทำงานมาทั้งวันวันนี้ไม่เหนื่อยเลย
ทำไมเราดูสดใสมากเลยเหมือนพวกเหนื่อยเทสอะ
เหนื่อยเทศเหรอได้มาดู1วันว่าวิธีการทำทุเรียนเนี่ยเป็นยังไงทุเรียนส่งออกกระบวนการต่างๆเป็นยังไงบ้างว่าน่าจะเป็นสาระความรู้ให้กับหลายๆคนที่ไม่รู้ว่าวงการทุเรียนเขาทำกันยังไงเผื่อถ้าใครจะสนใจอยากจะสั่งก็ติดต่อที่ Mr.Fruity ได้เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ขายของไม่ขายของโอเคกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดกระดิ่งด้วยติดตามก็บอกสิไม่ใช่ผมพูดไปไหนก็ไปไป
โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่สิไม่ใช่เรา
อ๋อโอเคขอบคุณมาก
ตามหน่อย
อ๋อฝากกดติดตามด้วยกดไลค์กด subscribe กดติดตาม
ลาคนดูสิ
ลาไม่เป็นอ่ะ
เราพูดไปเว้ย
หรอไปเว้ย